เย้สวัสดีค่ะ เรื่องเราก็คือตอนแรกอ่ะเราจะเปิดคลิปกันใช่ไหม แต่เราได้นั่งแยกกันค่ะ ไม่เป็นไร ทริปนี้นะคะเราพาทุกคนมาเชียงใหม่ชายเมียง อย่างเชียงรายเฮ้ไม่เกี่ยว <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินเชียงใหม่นะคะ เราได้รถแล้วเราเช่ามอเตอร์ไซค์ วันนี้
ไฟบังคับ
<laughs> ไฟบังคับค่ะ เดี๋ยวเรามาถึงเชียงใหม่แล้วอ่ะ มันก็ต้องเข้าซอยป่ะทุกคน
ไป
ไปกัน
เข้าซอยเข้าตรอกเข้าซอยกัน
เลย ติดตามด้วยนะว่าจะทำอะไรลุย
ลุย
ได้รถแล้วค่ะ วันนี้เราจะไป กับ พี ซี เอ็กซ์ เชียงใหม่ของเรา พี ซี เอ็กซ์ พี ซี ใจนะคะ เดี๋ยวจะไปกินตกลงกันแล้วเราจะไปกินข้าวซอยกันก่อน อืม เรามากินข้าวซอยนะคะ มิชลิน นี่ กี่ปีซ้อนดูเอาเองเลยนะคะ คิวเยอะมากแต่เราแบบเออโชคดีที่แบบว่าเข้ามาปุ๊บเราได้กินเลย
ไม่ทันครับ
เรื่องราวก็คือ ตอนแรกอ่ะก็จะสั่งแล้วก็แบบเออถ่ายให้ดูกันใช่ไหมไม่ทัน
หิวฮะตาลาย
ลืมคิด
ดูสิครับ
มันอร่อยมากทุกคน อร่อยมากมานะ ทุกคนร้านนี้นะคะ ห่างจากสนามบินประมาณแบบว่า สิบห้า นาทีเองมันเลิศมากเราได้แบบมิชลินน่ะในร้านไม่สามารถถ่ายได้จริงๆคนเยอะเวอร์ แล้วแต่อร่อยมากเลย คนเยอะอ่ะทุกคนได้ยินหรือเปล่า เราเราไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ หลังจากทานข้าวซอยเสร็จใช่ไหมก็ห่างจากร้านข้าวซอยมาสักพักหนึ่งไม่สักพักก็แป๊บเดียวประมาณสิบห้านาทีเราอยู่ที่กระทรวงการคั่วกาแฟค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่พักนะคะบอกเลยว่าที่พักคืนนี้ของเราแบบว่าแจ่มมาก ไปกันเลยกับมอเตอร์ไซค์ ก่อนจะถึงที่พักนะคะฝนก็ตกเงาะก็อยากกิน
ไป
ไปกันต่อ แม่มีชิมไหม ชิมชิม ชิมหน่อยสองลูกเอาไปเก็บไว้ละค่ะอุ้ยเยอะแท้ ทุกคน ยังไม่ถึงแต่ดูนี่นะ
ระหว่างทางนะ
เฮ้ย แก
ได้ ไปกันต่อ
มานะ ไปกันต่อ อีกไกลไหม
ไป
สู้มาก
ลุย
หักมาก โอเค เรากำลังจะเข้าไปแล้วนะคะ ถึงแล้ว นี่แหละ
โอ้
ถึงแล้ว เย้ ตอนนี้ คุณดิวกำลังจอดรถค่ะ ถึงแล้วทุกคนห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ หรือห่างจากสนามบินก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงกับสี่สิบนาที ช่ำๆไปเลยแม่ เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวเราขอเช็คอินก่อน แล้วเดี๋ยวจะรีวิวห้องนะคะ กับคนนั้น <laughs> เป็นไงคะ เดี๋ยวขอรีฟิลก่อน โอ้โห มัน ตื่นเต้นมากอะ <laughs> อันนี้ก็คือที่คลุมกระเป๋าก็คือ <laughs> ส้มชะ
รับไม่ได้
โอเค ไปรีวิวห้องให้นะคะ
บอกใคร
บอกตัวเอง
ระวังระวัง สวัสดีครับ โอ้ตอนนี้ถึงแล้วนะฮะใช้ระยะเวลาเดินทางก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะครับ ระหว่างทางก็ฝนตกนะฮะตลอดเลยพอแต่พอมาถึงแล้วก็สุดยอดครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรนะนะฮะนี่คือวิวหน้าห้องนะครับของเราบ้านเรานะครับ ตอนนี้ฝนตกเล็กๆน้อยๆปรอยๆนะครับ อากาศเย็นมากนะเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนนะครับ เป็นไงฮะ
ดีมาก
หายเหนื่อย
หายเหนื่อย
ชั่วโมงสี่สิบเดินทางมา
ค่ะ ไปดูห้องนอนดีกว่า หิวข้าว กดหยุดเลยกดหยุด
ครับเรามาดูห้องนอนกันนะฮะ ขึ้นมาครับ ที่นี่มี Wi-Fi ให้ด้วยนะครับผม Wi-Fi แรงนะฮะ แรงอยู่ในหุบเขาแต่ว่า Wi-Fi แรง นี่คือห้องนอนของเรานะครับ คืนนี้เอาเป็นมุ้งนะครับคิดถึงสมัยก่อนเลยนะฮะ บ้านก็มีมุ้งอย่างนี้นะก็เป็นที่นอนนะครับ แล้วก็มีพัดลมนะฮะมีพัดลมเป็นห้องนอนมีพัดลม พอมองออกไปก็จะเป็นวิวนะครับ เป็นวิวอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวเราขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เปียกหมดเลยอ่าแล้วก็จะมากินข้าวกันเดี๋ยวถ่ายอาหารให้ดูนะฮะ มีอาหารเย็นด้วยวันนี้นะครับ
เย่ทางที่พักนะคะ เอากับข้าวมาส่งเรียบร้อยแล้วก็ก่อไฟเรียบร้อยแล้ว ทุกคนบรรยากาศดีมากๆ ไม่รู้จะพูดคำยังไงคำว่ามากๆเนี่ยนะคะ แล้วก็ฝนตกพรำๆพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูเลย กับข้าวนะคะก็จะอยู่ในโปรแล้วเราจองมาแบบว่าคนละแปดร้อยห้าสิบนะคะ มีอาหารเช้ากับอาหารเย็นเนาะแล้วก็ถ้าสมมติว่าจองเต็มหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนสามารถเข้าไปที่เพจนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แล้วก็หรือว่า Facebook เอาไว้ให้ทุกคนด้านล่างนะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าในนั้นมีกับข้าวอะไรบ้าง เย้ กับข้าวนะคะ รวมอยู่ในแพ็กเกจแล้ว เขาเรียกแพ็กเกจแหละเนาะ
ค่าห้อง
เออ ค่าห้องแล้วนะคะ ก็จะมีต้มจืด แตงกวา ผักลวกนะคะ ไข่เจียว
ไข่เจียวนะเนี่ย
ไข่เจียวนะเนี่ย แล้วก็น้ำพริกนะคะ แล้วก็ผัดวุ้นเส้นกับวิว
อืม ฝนตกให้นะ
เออ
อืม
Good morning ค่ะ ที่ไม่ morning จริงๆ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวเช้านะคะ แล้วก็เอ่อ plan วันนี้ก็จะพาทุกคนไปดูน้ำตกที่ใกล้ๆกับรีสอร์ทของพวกเรานะคะ ได้ยินเสียงน้ำตกไหม
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงไหม
เห็นไหมคะ <laughs> เขาก็นำเสนอมากเลย ทุกคนมันแบบว่ามันฮิวใจสุดๆอะเดี๋ยวตอนนี้เราขอไปทานข้าวเช้าก่อนนะคะ
อืม
อันนี้ดูใส่เพลงมาเลย โอ้ไฟดับ
ไปครับอาหารเช้า <laughs> ไฟดับครับ ปิ้งขนมปังไม่ได้ตอนนี้
เธอเลยเหรอ อะไรอ่ะ
จะไปทางไหน <laughs> ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม เอาให้เลือก
ชั้นหนึ่งไปยังไงก่อน
ก็นี่ไงตรงนี้ไง เอาไง
ไปชั้นสองชั้นสามดีกว่า นำสิ
เอาไหน อ่า ไปไปเลยครับ
เดี๋ยวก็ท้าย
เนี่ยเดินไป น้ำตกนะครับวันนี้ เจอแล้วน้ำตก
เจอจริงอะ
ห้องนี้เจ๋งกว่า ได้ยินเสียงน้ำตกด้วยดูดิ
นี่ไงเจอแล้ว
นี่ครับ น้ำตกเจอแล้วนะครับ อ้าว ไม่ใช่ครับหยอกหยอกหยอก
ได้ ไปน้ำตกเถอะ
ครับ ไป ลุย
ปิดเลยปิดก่อน เดินก่อน
จะลำบากนิดนึงนะครับ ในหน้าฝน อย่างเช่นตอนนี้ ต้องเดินดีๆครับ เพราะว่ามันลื่นพอสมควร อ๋อ มีร่ม เอาร่มมาด้วยเหรอฮะ ดูครับ ใหญ่มากครับ ใบไม้ ไป ลุย
เหมือนได้ยินเสียงแล้วปะ
ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วแหละ มันก็เป็นขั้นบันไดดีนะครับ ทางแต่ว่ามัน มัน ดินมันลื่นฮะ
มันลื่น
ดินมันลื่นนะครับ แต่ว่า
คือฝนตกทั้งคืนอ่ะแก
ใช่ ฝนตกตั้งแต่ ตั้งแต่เมื่อวานเรามาน่ะ เพิ่งหยุดไปเนี่ยเราก็เลยถือโอกาส มาเลย เดี๋ยวจะไม่ได้เห็น ไป ลุย มาเร็ว โอ้โห เป็นไงครับ ทางเดินโอเคไหม
ก็โอเคค่ะ แต่กลัวนิดนึง
กลัวนิดนึงก็ไม่เป็นไร เราอยากมาชมธรรมชาติ ก็ต้องผ่านทางธรรมชาติ <laughs> โอ้เออเอาไม่ถึงหรอกวันเนี้ยใส่ชอบใบไม้นี้ครับ ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว จะถึงแล้ว ตรงที่เรามานี้เป็นชั้นสองกับชั้นสามนะครับ น้ำตก ส่วนชั้นแรกเดี๋ยว เดี๋ยวขากลับ จะไปดูนะฮะ จะลงไปดู เฮ้ย สวยนะลงมา ครับ เก่งเขากล้าๆกลัวๆครับ แต่อยากมา มา ไม่ต้องกลัวเดินมาเลย ทางมันก็สูงนะครับ แล้วก็ชันนิดนึงนะ แต่มันมีขั้นบันไดมีหินอะไรให้ให้เดิน แล้วก็มีต้นไม้ให้จับข้างทางนะครับ ไปถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับเป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ แต่ว่าอยู่ในธรรมชาติแต่ว่าสวยดีครับ อันนี้น่าเป็นชั้นสามนะครับ น่าเป็นชั้นสามว้าว สวยมาก
ความสวยก็ต้องแลกมาด้วยความ
ลำบาก
ลำบาก
เหนื่อย
แต่ดีอ่ะ ไม่มีที่ไหนที่ได้จะมาง่ายๆ ต่อไปเราจะไป
ชั้นหนึ่ง
น้ำตกชั้นที่หนึ่งนะคะ
นะครับ
อ้าวทำไมเราไม่ไปชั้นที่หนึ่งก่อน ก็ไม่ไง
<laughs>
ก็จะไปชั้นสองก่อนน่ะ
ชั้นสามชั้นสาม
เออชั้นสามก่อนน่ะ ต่อไปเราจะไปชั้นหนึ่ง เฮ้ย ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ นอกจากไหล
ไป
ไป
ต่อ
ถึงต่อ
ตอนมาหน้านี่ เนียนกริบใส่กริบ ขากลับนี่โอ้โห <laughs> ไปครับ ลุยต่อ
เยี่ยมค่ะ
ต่อไปนะครับ เราไปชั้นหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้เราไปชั้นสองชั้นสามมาแล้ว เราไปชั้นหนึ่งต่อ แต่ทางชั้นหนึ่ง ดูสิครับ <laughs> เข้ามา
นี่
อะไร
เฮ้ย เธอชัวร์เปล่าเนี่ย
ชัวร์ชั้นหนึ่งนี่แหละ
ไม่ไปหรอก
ไป พูดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
สต็อปยัง
ดูครับ ดูทางไปชั้นหนึ่งครับ รกมาก <laughs> โอ้เอาแค่เหรอมาฝาก <laughs>
พอแล้วขี้เกียจตัด ขี้เกียจแคป
โอ้โห ตอนนี้ ดูเหมือนว่าจะไกลกว่าทางนู้นนะครับ แล้วก็ทางก็ลำบากกว่า เยอะเลย นะฮะ ไปครับ ไปเรื่อยๆ ดูทางสิครับ ทางแบบ อ้าว ทำไมอ่ะ เขาไม่ให้ไปแล้วเหรอ ครับ เหมือน เขาเอาไม้มากั้นไว้นะฮะ ชาวบ้าน น่าจะ น่าจะไม่ได้แล้ว ตรงนี้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปถาม เจ้าของรีสอร์ท เจ้าของโฮมสเตย์ว่าไปได้หรือไม่ได้ ไปครับ
ชั้นหนึ่งแบบ
น้ำตกชั้นหนึ่ง
ไม่เห็นอีกต่างหาก
และไกลกว่าน้ำชั้นสองชั้นสามอีก
อุ้ย
ไม่ไหวใช่ไหมครับ
ไม่ไหว
โอเค โอเคครับ เดี๋ยวพักผ่อนก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวกินข้าวเที่ยงนะครับ ตอนนี้ก็อากาศก็ ประมาณ ยี่สิบ กว่าองศานะครับ โอเคครับ เจอกัน
เย้ เดี๋ยวเราจะปิดคลิปตรงนี้เลยค่ะ เพราะเรากำลังจะกลับบ้านแล้ว
ใช่
นะคะกำลังจะลงไปอีกชั่วโมงสี่สิบเนาะ
ใช่
เราก็คือข้างหลังของกล้องเนี่ยเป็นหมอกหมดเลยนะคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงทุกคนฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์เราด้วยนะคะ ที่ต่อไปเราสองคนจะพาไปไหน ฝากติดตาม ฝากผู้ติดตามน่ารักน่ารักของพวกเราด้วยนะคะ
ติดตามด้วยนะจ๊ะ
วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ไปแล้ ว ถนนลื่นอีกวันนี้ <laughs> ตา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 